ค่ะ ก็นี่นะคะ เราจะมาหว่าน EM กันนะคะ นี่สาดไปเลยนะคะ เราก็ ดูแลเรื่องน้ำนะคะ ไปค่ะ โอ้ เสียงไก่ อันนี้กระชังกบนะคะ แต่เราเอากบออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแหนแดงมาขยายนะคะ ทุกคน ดูนะคะ หอยเขาตายเนาะ ดูนะคะ นี่ก็ตายนะคะในถุงเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำ ปุ๋ยหมักนะคะ นี่ สาดไปเลยนะคะ นี่ ช่วยได้นะคะ อันนี้คือ EM นะคะ นี่คือ EM นะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะไม่ได้เพิ่มน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น มาดูกบ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ก็เลย ปล่อยให้น้ำน้อยนะ แต่วันนี้เริ่ม เมื่อวานกับวันนี้เริ่มมาไข่ละ เริ่มไข่ให้เห็นเนาะ เห็นไหมคะ เริ่มแดงนะคะ เมื่อวานก็เก็บไปนะคะ ที่ล้อมเนี่ยก็คือมันมีกบด้วยนะคะ แต่ก่อนจะเป็นบ่อกบเนาะ ดูนะคะ เขาตายเยอะเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะทุกคน ตายก็ เดี๋ยวเขาตายเขาก็เกิดใหม่ได้ค่ะ ไปค่ะ นี่ผักก้านจองของเราใกล้สิเบิดแล้ว สักหน่อยก็คงไม่เหลือแล้วล่ะ เราต้องหาที่ปลูกนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะขยายบ่อไปตรงนี้ ไปอีกบิ้งนาหนึ่งนะคะ ข้างบนเราก็จะปลูกผัก ขุดคลอง ตรงนั้นก็จะเป็นอีกคลองนะคะ ขุดคลอง เป็นบ่อเหมือนกัน แต่ว่ามันขยายไม่เร็ว เพราะว่าเต่าเยอะ เนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำ นาตรงนี้เป็นนาหอยนะคะทุกคน นี่ เมื่อวานนี้เห็นขึ้นมาไข่นะคะ สาดต่อ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะคะ อยากบอกว่าคือ มันไม่ใช่ธุรกิจขายฝันนะทุกคนเลี้ยงหอยเชอรี่อ่ะ อยากให้ทุกคนมาเลี้ยง ใครที่ไม่มีที่ขายทักมาค่ะ ใครที่ ทำขายไม่เป็นทักมาค่ะ เดี๋ยวบอกสูตรเลย บอกสูตรทำยังไงให้มันอร่อยทำยังไงให้หอยไม่หยาบกรุบกรอบนะคะ แล้วก็ ทำยังไง น้ำจิ้ม ที่ตอนนี้เขาฮิตกินหอยมากๆเลยนะคะ คือที่ฟาร์มของมาดเลี้ยงเนี่ย คือติดแค่ว่าไม่อยากขายเพราะว่าเราอยากขยาย บ่อให้หอยเยอะๆก่อนเนาะ ก็เลยยังไม่อยากขายนะคะ ก็เลยแบบ ตอนเนี้ย ก็จะเน้นขยายไปก่อนนะคะ ทั้งทำ บ่อปูนทดลองไป ทำบ่อปูนข้างบนบ่อทดลองระบบน้ำเนาะ สักพักก่อนหน้านี้เห็นไหมคะที่หอยมันตายเห็นไหมคะ คือน้ำอ่ะรู้สึกว่าเน่า ก็เลยใช้ ลองโคดูรูปู อันนี้ปล่อยปูด้วยนะคะ ปล่อยปู มีปูมีกบ ทดลองระบบน้ำ นะคะ เพราะว่าน้ำเน่า ก็เลย จะทำยังไงน้ำเน่าก็เลยลองใช้ EM นะคะ ก็ช่วยได้นะคะ EM เขาจะ ไปย่อยอินทรีย์วัตถุนะคะ ที่มันสะสม อยู่นะคะ ให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครที่สนใจก็ลองเลี้ยงดูค่ะ ขอบคุณค่ะ